สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนกับหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 4 เมษายนนะครับ <coughs> ลาวพัฒนางวดนี้งวดก่อนออก 6561 นะครับ เด่นลาวพัฒนางวดนี้นะครับ เด่น 7 ครับ 73 นะครับ 74 76 75 นะครับ หลักร้อยนะครับผม 4 ครับ 473 นะครับ 474 476 475 นะครับ ชุดเดียวเน้นไปที่ 473 นะครับผม 5743 ชุดใหญ่ ขอโทษครับ 5473 สำหรับหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 4 เมษายน ตามนี้ครับ